นะจะเห็นว่ามันไม่ค่อยจะแยกชั้นนะคะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าทำไมน้ำส้มทั่วไปถึงแยกชั้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำส้มคั้นสดบรรจุขวดขายกันค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ วิธีการล้างส้มนะครับ คือนำส้มที่เราซื้อมานี่แหละครับไปจุ่มในน้ำแล้วก็ขัดครับ ขัดอย่างเบาๆนะครับ แนะนำว่าฟองน้ำนี่ให้เป็นแบบของใหม่เลยนะครับ ถ้าเกิดอันไหนไม่ออกแล้วไม่ต้องฝืนนะครับ ให้เราเตรียมเบกกิ้งโซดาครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ก็ผสมน้ำเปล่ากับเบกกิ้งโซดาให้ละลายให้เข้ากันเลยนะครับ
หลังจากที่เบกกิ้งโซดาละลายดีแล้วนะคะ ให้นำส้มที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาแช่ลงในน้ำละลายเบกกิ้งโซดาทิ้งเอาไว้ประมาณ 10 นาที แล้วก็ค่อยนำไปผ่าเพื่อเตรียมจะคั้นต่อไปค่ะ
ปล่อยพักไว้ให้สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราเตรียมน้ำไว้ครับ ตามด้วยน้ำเชื่อมครับ ใส่ลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้ครับ อันนี้คือน้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมที่เราทำเองนะครับ ใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ คนให้น้ำเชื่อมกับน้ำเปล่าของเราละลายเลยนะครับ
บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วผ่าแล้วทำไมถึงต้องเอามาล้าง เนื่องจากว่าตอนที่เราผ่ามันจะมีน้ำมันของเปลือกส้มเนี่ยไหลลงมาติดที่ด้านหน้าของส้มด้วย ถ้าเกิดว่าเราผ่าปุ๊บแล้วก็เอาไปคั้นเลยนะ มันก็มีโอกาสที่ส้มมันจะขมได้นะคะ ก็อาจจะไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากขายเป็นเกรดพรีเมียมแบบให้มันได้รสชาติที่เป็นแบบธรรมชาติจริงๆ ไม่มีความขมติดเลย ก็แนะนำว่าให้ทำวิธีนี้ เวลาล้างไม่ต้องแช่ไว้นานนะ สังเกตดูนะคะว่าเราจะจุ่มลงปุ๊บถูๆนิดเดียวเนี่ยแป๊บเดียวนะ แบบลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยไม่ถึง5วินาที แล้วก็เอาขึ้นเลย เสร็จแล้วก็ไปพักใส่ในถาดไว้ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะ ในส่วนของส้มนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรเหมาะสำหรับช่วงฤดูหนาวนะ เพราะว่าส้มมันจะหวานอยู่แล้ว เราก็จะใช้เป็นส้มเขียวหวานอย่างเดียวเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นฤดูอื่นนะคะ ที่ส้มมันจะไม่หวานเท่านี้ เราแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเอาส้มพันธุ์สายน้ำผึ้งนะคะ มาผสมครึ่งหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าในฤดูนั้นส้มเขียวหวานมันเปรี้ยวมาก ก็อาจจะลดปริมาณส้มเขียวหวานลง แล้วก็ใช้เป็นส้มสายน้ำผึ้งมากกว่าก็ได้เช่นกันนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราหั่นแล้วก็ล้างให้หมดทั้ง10กิโลแล้วค่อยมาดูวิธีการคั้นกันค่ะว่าต้องทำยังไง ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการคั้นน้ำแล้วนะคะ ซึ่งเราจะบอกว่าเวลาที่คั้นนะคะ เพื่อนๆอย่ากดไปจนกระทั่งมันถึงตรงผิวของเปลือกส้ม ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะขมเนาะ ยึดให้แน่นๆนะคะ พอรู้สึกว่ามันใกล้จะถึงเปลือกส้มให้หยุดใช้เครื่องให้เอามาบีบเอา ให้บีบตามปกติเหมือนเราบีบน้ำธรรมดา ไม่ต้องไปบีบใส่เครื่องมันนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นตัวเครื่องมันจะลึกเข้าไปจนถึงเปลือกนะคะ มันก็จะทำให้น้ำมันของผิวส้มมันหยดลงมา ก็จะทำให้มันขมนะคะ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกอันเนี่ยก็เหมือนกันนะคะ ก็คือว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้เครื่องหรือว่าจะใช้เป็นที่คั้นปกตินะคะ ก็คือต้องระวังนะเนี่ยเห็นไหมเราจะทำแค่นี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็บีบเอาด้วยมือนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ พอคั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำใส่เหยือกไว้อย่างนี้นะ เราก็จะเอามากรองก่อนนะคะ โดยที่จะไปหาเป็นกระชอนตาถี่นะคะ นี่เอามากรองแบบนี้เลย พอกรองเสร็จแล้วเราก็จะพักน้ำส้มเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมาลองชิมดูค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเปรี้ยวเกินไป เราก็อาจจะต้องใช้เป็นส้มสายน้ำผึ้งนะคะ คั้นแล้วก็เอามาผสมลงไปหรือว่าถ้าเกิดมันหวานเกินไปนะ เคล็ดลับนะคะ ก็คือว่าให้หามะนาวนะคะ มาบีบใส่เพิ่มลงไป หรือไม่ก็ไปหาซื้อส้มสายน้ำผึ้งที่ลูกเขียวๆเปรี้ยวๆนะคะ มาบีบใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำส้มมันหวานเกินไปมันก็จะเลี่ยนๆนะ ก็ต้องมีอมเปรี้ยวอมหวานนิดนึงค่ะช่วงฤดูฝนเนี่ยนะคะ ส้มมันจะเปรี้ยวนะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นสูตรในช่วงนั้นให้ดูอีกทีนึงนะคะ ซึ่งมันจะต้องแบบอาจจะต้องเติมน้ำเชื่อมนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูว่าถ้าเกิดว่าต้องเติมน้ำเชื่อมเนี่ย ต้องทำยังไงให้แบบไม่โป๊ะนะ ให้คนรับประทานไม่รู้ว่าเราใส่น้ำเชื่อมค่ะ เอาล่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คั้นปุ๊บก็มากรองแล้วก็พักไว้ เดี๋ยวก่อนกรอกขวด มาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ก็คือว่าตัวส้มเวลาที่เราเอามากรองนะคะด้วยความที่มันจะมีเนื้อที่แบบเป็นเล็กๆนะคะ ยังติดอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยนะ เพื่อให้น้ำของเราเข้มข้นนะคะ เราก็จะแบบพยายามมาช้อนเอาตัวที่เป็นเม็ดของมันออกไปนะคะ คือโอเคบางส่วนเนี่ยเราอาจจะแบบกดๆมันลงไปเลยนะ แล้วก็มาเลือกเอาเม็ดส้มออกอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าบางส่วนเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นเม็ดใหญ่ๆนะ เราก็มาเลือกออกแบบเนี้ย แล้วก็เอาตัวเนื้อที่เป็นละเอียดแบบนี้แล้ว เราเทใส่ลงไปในน้ำเลยเนาะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ตัวน้ำของเรามันเข้มข้นมากขึ้นค่ะ
Okay.
นี่นะ เราก็ใส่ลงมาเลยนะคะ มันก็จะได้น้ำที่เข้มข้นมากสุดๆค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการปรุงนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าเพื่อนๆอย่ายึดอัตราส่วนที่เราจะทำให้ดูนี้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่ส้มของเพื่อนๆเองด้วยเนาะ แต่ว่าเราทำให้ดูเป็นไอเดียนะคะ ว่าอย่างวันนี้เราได้ส้มมาค่อนข้างจะหวาน แต่ว่าพอทำไปแล้วเรามีการเอาเนื้อส้มออกไปบางส่วนเนาะ มันก็ทำให้แบบความหวานสุดๆตรงนั้นนะมันลดลงนิดนึงนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาปรุงเพิ่มนิดหน่อย ทีนี้บอกก่อนเพื่อป้องกันการดราม่าต่างๆนะคะ ใครที่รักษาสุขภาพให้รับประทานแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว แต่สำหรับใครที่จะทำขายเนาะก็ต้องให้รสชาติดีนิดนึง แต่ว่าเราจะปรุงแบบไม่เยอะมากนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโป๊ะนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะใส่เกลือลงไปนิดเดียว จากอันนี้ต่อส้ม 10 กิโลกรัมเลยนะ เราจะใช้แค่
1/4ช้อนชา
1/4 ช้อนชา ใช้เป็นเกลือสมุทรนะคะ
นี่นะครับ
มันจะช่วยให้น้ำส้มของเราเก็บได้นานมากขึ้น แต่อย่าเผลอใส่เยอะนะ แล้วก็เราจะใส่เป็นน้ำเชื่อมนะคะ เราก็จะใส่แค่นี้ก่อนนะคะ ใส่ทีละ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้ทั่วแล้วก็ค่อยๆชิมนะคะ อย่าใส่เยอะจนมันแบบโป๊ะ ไม่ต้องหวานเจี๊ยบนะ นี่นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีเนื้อส้มที่แบบเราไม่ได้ทิ้งไปทั้งหมดนะคะ หลังจากกรองเอาเม็ดออกไปแล้ว เราก็จะเทตัวเนื้อกลับลงมาคืนนะคะ เอาช้อนใหม่ทุกครั้งที่จะจ้วงลงไปต้องเป็นช้อนคันใหม่นะอย่าเอาอันที่ชิมแล้วนะคะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำส้มมันจะเก็บได้ไม่นานนะ ก็โอเคละแต่ว่าเรามีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่คนขายบอกเรามานะคนขายที่สนิทกันนะเขาทำร้านน้ำปั่นอยู่เขาก็บอกว่าเวลาเขาทำน้ำส้มคั้นเนี่ยเขาจะใส่มะนาวเพิ่มลงไปนะคะ ใส่น้อยมากๆเลยนะ เพราะว่าความเปรี้ยวของมะนาวนะคะมันจะเป็นความเปรี้ยวที่แบบ ฉ่ำปากอ่ะมันไม่เหมือนความเปรี้ยวของส้มอ่ะเขาบอกอย่างนี้นะคะแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันจะมีความหอมของมะนาวที่พอไปรวมกับส้มแล้วอ่ะมันจะทำให้กลิ่นอ่ะมันหอมกว่าปกตินะคะแต่ว่าตัวมะนาวเนี่ยมันจะทำให้น้ำส้มเนี่ยเก็บได้ไม่นาน <laughs> อันนี้ต้องพูดตรงๆเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะใช้สูตรแบบที่ใส่มะนาวก็จะต้องพยายามทำแบบวันต่อวันนะคะมันก็เก็บได้แบบว่า 3-4 วันอะไรเงี้ยพอได้อยู่นะแต่ว่าก็ต้องแช่เย็นให้ถึงนะคะ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นวิธีการกรอกใส่ขวดกันนะครับอันดับแรกครับให้เราตักน้ำส้มออกมาเลยนะครับตักใส่เหยือกเนาะมันจะได้กรอกใส่ขวดง่ายๆครับวันนี้เราใช้ขวดขนาด220 ml นะครับแต่ว่าเราไม่ได้กรอกเต็ม220 ml นะเราจะกรอกแค่200 ml ครับวิธีการก็ใช้ตาชั่งครับตั้งเป็นหน่วย ml นะแล้วก็กรอกลงไปครับ ประมาณนี้นะครับ200 ml ในเวลากรอกขวดต่อไปนะครับเราใช้ตัวนี้เป็นหลักได้เลยเนาะ
ก็คือขวดที่กรอกแล้วมาตั้งนะคะแล้วก็เอาขวดต่อไปที่ยังไม่กรอกวางเทียบ
วางเทียบอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็กรอกลงไปเลยครับวิธีนี้ก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ
พอกรอกเสร็จแล้วนะคะก็แนะนำว่าให้เอาใส่ในถังน้ำแข็งเลยเนาะแล้วก็โปะน้ำแข็งไว้ให้ความเย็นมันถึงนะคะมันก็จะทำให้เก็บไว้ได้นานนั่นเองค่ะ
นี่นะครับดันลงไปนิดนึงนะเสร็จแล้วก็บิดครับบิดให้ดังกรึกเลยนะ เรียบร้อยครับ
เท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำส้มคั้นนะคะเราจะไม่บอกว่าน้ำส้มคั้น 100% แล้วกันเดี๋ยวมีคนดราม่านะแต่ว่าก็แทบจะไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะคะก็แบบเติมน้ำเชื่อมนิดเดียวนะคะแล้วก็มีเกลือนิดนึงเท่านั้นเองบางคนเนี่ยเขาอยากได้ปริมาณเยอะๆเขาก็จะเติมน้ำต้มสุกลงไปด้วยนะคะแต่ว่าเราไม่ได้เติมเพราะว่าเราจะมีปริมาณน้ำที่มันเพิ่มขึ้นมาจากตอนที่เราเอาไปล้างแล้วตอนที่เราผ่าครึ่งแล้วก็ไปล้างเนี่ยมันก็จะมีปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มเข้ามาในเนื้อส้มอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ปริมาณน้ำที่ค่อนข้างจะเยอะขึ้นนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะจนมันเหลวนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากเอารูปไปไว้โพสต์รับออเดอร์เราอนุญาตเพื่อนๆใช้รูปได้ฟรีนะคะตามไปดาวน์โหลดที่แฟนเพจได้เลยเนาะขออย่างเดียวคอมเมนต์บอกไว้ใต้รูปนิดนึงนะคะว่าขออนุญาตเอารูปไปใช้เท่านี้เราก็ให้ฟรีแล้วล่ะค่ะ เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคือแบบยังซ่ามากอยู่เลยนะคะ
อันนี้คือน้ำโซดาของเราที่เราทำทิ้งไว้2วันแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองดูกันนะครับว่ามันจะซ่าอยู่หรือเปล่านะครับ
แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนมาทำน้ำแดงโซดาผสมน้ำผึ้งรสบ๊วยค่ะ
อันดับแรกนะครับให้เราเตรียมน้ำผึ้งก่อนครับ ฉีกซองมาใหม่ๆเลยนะครับน้ำผึ้งผสมบ๊วยของเรา280 ml ครับตามด้วยน้ำแดงครับไปอีก280 ml นะครับ เกินมานิดหน่อยไม่เป็นไรครับเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราจะมาเพิ่มสีสันของตัวน้ำแดงของเรานะครับโดยการใส่สีผสมอาหารสีแดงสตรอเบอรี่นะครับลงไปอีกครึ่งช้อนชาครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับส่วนผสมของเรานะครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาบรรจุใส่ขวดเลยนะครับวันนี้เราใช้ขวดขนาด220 ml นะครับก็เราจะใช้อัตราส่วน1:4นะครับ นี่นะครับ40 ml จะประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็กรอกใส่ขวดครับกรอกให้ครบทุกขวดเลยนะครับแต่ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการกรอกโซดาใส่นะครับวิธีการก็เหมือนเดิมครับแต่อันนี้เราต้องทำเป็นแบบขวดต่อขวดเลยนะครับไม่อย่างนั้นโซดาเราจะไม่ซ่านะครับนำขวดมาตั้งครับใส่กรวยลงไปครับ เสร็จแล้วเรามาเซตศูนย์นะครับ หลังจากที่เราเซตศูนย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาใส่น้ำโซดาลงไปครับใส่แค่160 ml พอนะครับทยอยกรอกลงไปนะครับ คอยชั่งอยู่ตลอดนะครับพอเราใส่โซดาไป160 ml แล้วนะครับก็จะเหลือพื้นที่ประมาณนี้นะครับแต่ขั้นตอนต่อไปครับตัวนี้เราได้พิสูจน์มาแล้วว่าเราใช้ตัวนี้ลงไปด้วยนะครับจะทำให้ตัวโซดาของเราเก็บได้นานมากขึ้นครับนั่นก็คือ M-Wrap ครับเราตัดออกมาแค่นี้พอนะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดครอบฝาไปเลยนะครับ มันจะทำให้ตัวน้ำแดงโซดาของเรามีความซ่านานมากขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็ ปิดฝาครับ ล็อกได้เลยครับประมาณนี้ นะครับเสร็จแล้วเราก็นำไปแช่เย็นก่อนได้เลยนะครับหรือว่าจะรอทำทีเดียวให้หมดแล้วก็ค่อยไปแช่เย็นก็ได้ครับที่เราใส่ M-Wrap ลงไปปิดตรงก่อนปิดฝาด้วยมันจะทำให้ตัวน้ำแดงโซดาของเราซ่าได้นานมากขึ้นนะครับแล้วทีนี้เราก็ไปกรอกส่วนที่เหลือให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็เอานำไปแช่ตู้เย็นหรือไม่ก็แช่ถังน้ำแข็งไว้นะครับแล้วก็พร้อมออกขายได้เลยครับ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่เมื่อกี้เปิดมานะคะ ก็จะได้ยินเสียงฟุบขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็คือความดันของโซดาเนี่ยมันดันขึ้นมานะ เพื่อนๆได้ยินเสียงไหม คือแบบยังซ่ามากอยู่เลยนะคะ โอ้ สุดยอดเลย คนให้เข้ากันสักนิดนึงเนาะ คือยังซ่าอยู่เหมือนกับเรากินพวกน้ำอัดลมเลยนะคะ เป็นสูตรของเพื่อนของลูกนัดเองนะคะ ที่บ้านเขาทำร้านขายยามาก่อนนะคะ แต่จริงๆจะบอกว่าสูตรนี้ถ้ายกดื่มจากขวดเลยจะอร่อยมากกว่า เพราะว่าเราทำแบบไม่หวานมากนะคะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำเก๊กฮวย สูตรร้านขายยาแบบโบราณค่ะ
ก่อนที่เราจะทำการต้มน้ำเก๊กฮวยนะครับให้เราทำการบุบเม็ดพุดจีนก่อนนะครับ ไม่ต้องให้ละเอียดไม่ต้องให้แตกมากนะครับ
นี่ให้มันประมาณนี้นะคะ คือถ้าเกิดว่ามันแหลกมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้แบบอาจจะมีความเฝื่อนออกมาที่น้ำได้เนาะเพราะฉะนั้นก็แค่นี้พอนะคะ
วิธีการทำให้น้ำเก๊กฮวยของเรามีรสชาติที่ไม่เฝื่อนนะครับก็คือเราต้องลวกน้ำเก๊กฮวยทิ้งไปก่อน1รอบนะครับดอกเก๊กฮวยมาแช่ในน้ำร้อนนะครับทำการลวกไว้เป็นเวลาประมาณ30วินาทีถึง1นาทีนะครับอย่าใช้น้ำเยอะนะ
ถ้าใช้น้ำเยอะมันจะเจือจางเอาความหอมออกไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นให้เราใช้ภาชนะแค่พอดีกันกับตัวของดอกเก๊กฮวยที่เรามีนะคะ
พยายามกดดอกลงไปให้จมน้ำทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จับเวลาไปประมาณ30วินาที พอครบ30วินาทีแล้วนะครับทีนี้เราก็กรองออกได้เลยครับ
และจุดสำคัญนะคะก็คือเราจะต้องล็อกความหอมเก็บไว้โดยที่เราจะใช้น้ำเย็นมาราดทับลงบนดอกเก๊กฮวยที่เราลวกเมื่อสักครู่นี้ค่ะแล้วทีนี้ก็เตรียมเอาไปต้มได้เลย
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราตั้งน้ำจำนวน5ลิตร
อันนี้เราตั้งจนมันเดือดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำตาลกรวดครับ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลกรวดไปแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับชะเอมเทศ ใบเตยยีๆหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับตัดรสชาติด้วยเกลือนิดนึง ทีนี้เราก็ต้มให้มันเดือดจนกว่าน้ำตาลกรวดของเราจะละลายนะครับแต่ว่าเวลาปิดฝาอย่าปิดสนิทนะครับให้เราแง้มๆไว้อย่างนี้ด้วยนะครับ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้ำจะขุ่นนะคะแล้วน้ำจะไม่ใสไม่น่ารับประทานค่ะ มันกลับมาดูนะคะว่าน้ำตาลเนี่ยละลายหมดดีหรือยังน้ำตาลละลายหมดเมื่อไหร่กลับมาเจอกันค่ะ
โอเคครับหลังจากที่เราต้มไปแล้วประมาณสัก8นาทีนะน้ำตาลกรวดจะละลายเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาใส่ลูกพุดจีนได้เลยครับ
ก็ต้มลูกพุดจีนไปอย่างน้อยสัก 2-3 นาทีนะคะแล้วทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ดอกเก๊กฮวยกันค่ะ
นี้น้ำเริ่มเหลืองจนได้ที่แล้วนะครับทีนี้เราปิดไฟได้เลยครับ พอปิดไฟเสร็จปุ๊บให้เรานำดอกเก๊กฮวยนะครับที่เราทำการลวกไว้เมื่อกี้ใส่ได้เลย
เราปิดไฟก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้มันเดือดมากจนเกินไปนะเดี๋ยวกลิ่นมันจะหนีไปหมดนะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะต้มมัน2ครั้งนะคะเพื่อที่จะเพิ่มกำไรให้มากขึ้นโดยที่ใช้ดอกเก๊กฮวยเท่าเดิมนะคะ
เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาให้สนิทเลยครับแล้วก็หมักทิ้งไว้สัก10นาที
โอเคงั้นเดี๋ยวอีก10นาทีกลับมาเจอกันค่ะ
หลังจากที่เราอบไว้แล้วเป็นเวลาประมาณ10นาทีนะครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะ
หอมมากเลยค่ะเปิดมานี่หอมฉุยเลย
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นวิธีการกรองนะครับให้เรานำถุงชาถุงต้มกาแฟอย่างนี้นะมาวางรองแล้วก็รองด้วยตะแกรงอีกรอบนึงนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยๆตักขึ้นมาครับ
ถ้าเกิดว่าใครมีผ้าขาวบางใหม่ๆเลยนะคะก็เอามาใช้ได้นะคะ
แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าผ้าขาวบางหรือว่าถุงชาก่อนที่จะมานำมาใช้เนี่ยต้องเอาไปลวกน้ำก่อนรอบนึงนะคะเพื่อฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ข้างในให้หมดไปก่อนนะคะ
พอเหลือน้อยๆอย่างนี้เราก็ยกเทได้เลยนะครับ
ตัวเครื่องที่เราใช้ต้มเนี่ยเราไม่ได้ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาลวกอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อให้ได้ปริมาณน้ำที่มากขึ้น แต่ว่าความเข้มข้นก็จะยังคงเข้มข้นอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวรอบ2เราจะลดปริมาณน้ำลงนะคะ นี่ส่วนนี้เราก็เก็บเอาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปลวกรอบ2กันค่ะ
Okay.
ระหว่างที่เราทำการลวกหม้อที่2นะครับหม้อแรกเราก็ปิดฝาด้วยนะครับอย่าให้กลิ่นมันออกนะเป็นการอบกลิ่นไปในตัวด้วยครับสำหรับการต้มรอบที่2นะครับเราจะใช้น้ำแค่2ลิตรพอนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับถ้าเกิดอยากได้ปริมาณที่มากขึ้นก็สามารถใช้น้ำเป็น2ลิตรครึ่งได้นะครับเหมือนเดิมครับเปิดน้ำให้ร้อนครับตั้งน้ำเปล่าๆให้เดือดก่อนนะครับทีนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็มาใส่น้ำตาลกรวดครับ รอให้น้ำตาลกรวดละลายนะครับเหมือนเดิมนะครับแง้มฝาไว้นะครับ หลังจากน้ำตาลกรวดของเราเริ่มละลายแล้วนะครับทีนี้ให้เราใส่ชุดต้มเก๊กฮวยรอบแรกลงไปเลยครับแต่รอบนี้เราไม่ได้ใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับแล้วก็หมักทิ้งไว้10นาทีครับ รอบนี้ปิดฝาสนิทเลยครับ หลังจากที่เราอบน้ำเก๊กฮวยรอบที่2ไว้แล้วนะครับทีนี้เราก็มาเทกรองรวมกันได้เลยครับเนื่องจากรอบนี้เราน้ำน้อยเราจะสามารถทยอยเทได้นะครับเพราะเมื่อกี้มันหนักนะ5ลิตรเนี่ย
ความหวานนี่เพื่อนๆสามารถปรุงเพิ่มได้ตามชอบนะคะ
แล้วก็ปิดฝาครับ
แล้วก็เอาไปแช่ใส่ในอ่างล้างจาน เปิดน้ำ คือไม่ใช่เปิดใส่ลงไปในนี้นะ เปิดหล่อ
เปิดรอบนอกนะ
รอบๆไว้ มันจะได้เย็นเร็วแล้วเดี๋ยวไปกรอกใส่ขวดกันค่ะ
เอาละครับหลังจากที่เราน็อกน้ำเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการกรอกใส่ขวดกันเลยนะครับซึ่งวันนี้เราจะใช้ขวดเป็นทรงนี้นะครับขนาด250 ml นะครับตักน้ำเก๊กฮวยของเรากรอกลงไปครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กรอกไปให้หมดเลยครับ
เอาละค่ะ ทีนี้ก็มาลองชิมกันดูดีกว่านะคะ แค่เปิดขวดมาก็หอมแล้ว โอ้โห หอมมากๆ น้ำลำไยที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมากนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำลำไยสูตรพิเศษของเชฟแว่นค่ะ
สำหรับวิธีการทำนะครับอันดับแรกให้เราทำการล้างตัวลำไยอบแห้งของเราก่อนนะครับล้างด้วยน้ำสะอาดล้างแค่น้ำเดียวพอ และในสูตรนี้เราจะใช้น้ำจำนวน5ลิตรนะครับในการต้มนะครับใส่น้ำไปประมาณนี้นะเสร็จแล้วก็ให้เรายีครับยีตัวลำไยอบแห้งของเราเพื่อล้างเอาฝุ่นแล้วก็เอาเมล็ดออกนะครับ ยีให้เขาแยกชิ้นกันได้เลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ยีแล้วก็พยายามควานหาเม็ดนะครับถ้าเกิดมีเม็ดออกมาเราก็แกะออกนะครับเพราะว่าเวลาต้มนี้ถ้าเกิดมีเม็ดลงไปมันอาจจะขมได้นะครับหลังจากที่เราแน่ใจแล้วนะครับว่าตัวลำไยอบแห้งของเราเราล้างจนสะอาดเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ไปกรองน้ำออกได้เลยครับหลังจากที่เราล้างสิ่งสกปรกออกจากเม็ดลำไยเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรามากรองครับใช้ตะแกรงกรองอย่างเดียวเลยครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการพักไว้ก่อน แล้วระหว่างที่เรากำลังพักตัวลำไยของเรานะครับ ให้เราไปตั้งน้ำรอได้เลยครับ ซึ่งน้ำวันนี้เราจะใช้จำนวน 5 ลิตรนะครับ หลังจากที่เราต้มน้ำจนเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้เรานำลำไยที่เราล้างทำความสะอาดเมื่อกี้นะครับ ลงมาต้มได้เลยครับ ใช้ไฟแรงในการต้มนะครับ แล้วเราก็ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าตัวลำไยของเราจะสุกนะครับ หลังจากที่เราต้มลำไยมาได้สักครู่แล้วนะครับ จนเนื้อลำไยของเราลอยขึ้นมาอย่างนี้เนาะ ก็แสดงว่าเนื้อลำไยของเราสุกเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราใส่เกลือนะครับตามด้วยใบเตยหย่อนลงไปได้เลยนะครับ เพื่อจะเอากลิ่นหอมของใบเตยเนาะพอเสร็จแล้วก็ให้เราใส่น้ำเชื่อมครับ เป็นน้ำเชื่อมสำเร็จรูปนะครับ ที่เราใช้น้ำเชื่อมสำเร็จรูปก็เพราะว่าในตัวน้ำเชื่อมสำเร็จรูปเนี้ยเขาผ่านการพาสเจอร์ไรซ์มาแล้วครับ ก็จะทำให้ตัวน้ำลำไยของเราสามารถเก็บได้นานมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ในตัวของน้ำเชื่อมสำเร็จรูปจะสามารถควบคุมความหวานได้คงที่ด้วยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แต่ตัวน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลโอทึงอย่างเดียว ก็จะทำให้ความหวานไม่คงที่นะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำเชื่อมลงไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาใส่โอทึงครับสำหรับตัวโอทึงนะครับ เราจะใส่ลงไปเพื่อเพิ่มสีสันของน้ำลำไยของเรานะครับ และเพิ่มกลิ่นหอมด้วยนะครับ พอเสร็จแล้วก็ให้เราคนครับ คนทุกอย่างให้ละลายเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าหลังจากที่เราใส่น้ำโอทึงไปแล้ว สีน้ำลำไยเราจะเข้มขึ้นนะครับ แต่เราก็คนไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าโอทึงของเราจะละลายนะครับ หลังจากที่โอทึงของเราละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ตั้งไฟรออีกรอบนึงครับ รอให้มันเดือดเต็มที่อีกรอบนึงนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยปิดแก๊สได้เลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ น้ำของเราเริ่มจะเดือดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเดือดขึ้นมาอย่างนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยครับ พอปิดแก๊สเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยทิ้งไว้ครับให้เขาเย็นตัวลงนะครับ และนี่ก็คือน้ำลำไยที่เราทำการน็อกน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะ ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับ ซึ่งพอเปิดออกมานี่กลิ่นหอมน่าทานมากเลยครับ นี่ครับดูเนื้อลำไยเน้นๆเลยเนาะ วันนี้เราจะใช้เป็นขวดทรงนี้นะครับ ทรงเหลี่ยมอย่างนี้ขนาด 330 ml เนาะ แต่เราจะไม่กรอกเต็มนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเหลือพื้นที่เอาไว้ให้ใส่ตัวลำไยของเราด้วยเนาะ แล้วก็เซตศูนย์นะครับ ตักเฉพาะน้ำออกก่อนนะครับ ส่วนตัวเนื้อลำไยเดี๋ยวเราค่อยมาหยิบใส่ขวดที่หลังนะครับ ขวดนี้จะได้อยู่ที่ 280 ml นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวเนื้อนะครับ ให้เราลองหยิบขึ้นมาใส่ลงไปในขวดครับ ปริมาณเนื้อลำไยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ
และนี่ก็เป็นน้ำลำไยที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้รูปเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์นะคะ เดี๋ยวเราเอารูปไปโพสต์ให้นะ ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปนะ ให้เพื่อนๆตามไปได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ไปเซฟรูปเอาไปใช้ได้เลย เราไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพนะคะ พิเศษสำหรับคนดูchannel เราเลยค่ะ ขอแค่อย่างเดียว คอมเมนต์บอกเราไว้ใต้รูปนิดนึงนะว่าขอเอารูปไปใช้เท่านี้ก็ได้แล้วล่ะค่ะที่สำคัญตอนนี้ที่เพจของเชฟแว่นนะคะ ก็มีคอร์สออนไลน์สอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลย อย่างเช่น คอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้ง คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็คอร์สสลัดไฮโซนะคะ ใครอยากจะเรียนคอร์สไหนนะคะ ก็ตามไปสอบถามจากแอดมินที่แฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ